เอ้า มีอะไรเหรอ น้องพี่มีอะไรจ๊ะ มา อ่ะนั่งนั่งให้เรียบร้อยก่อน อ๋อ มหาลัยใช่ไหม อืม นะยังไม่ต้องบอกพี่ก็ได้ ไม่เป็นไร เออ แต่ว่า มันก็คงเหนื่อยใช่ไหม อืม มหาลัยคือสอบเข้าอะเนาะ มันเหนื่อยอยู่ละ พี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> กว่าจะผ่านมาได้ เฮ้ย เราอย่าไป downgrade ตัวเองเลยว่าเราไม่เก่ง ไม่จริงเว้ย ทุกๆฟังพี่นะ แกฟังพี่นะเว้ย ทุกๆคนน่ะ มีความเก่งเป็นของตัวเอง ใช่ แต่เพราะเราอะอยู่ใน นึกออกไหม ระบบการศึกษาแบบนี้อะ คือการที่เราต้องแข่งขันอะไรแบบนี้มันไม่ได้เลยอะ คือมันไม่ได้วัดความเก่งของคนเลยเว้ยอะไรแบบเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ปัจเจกมาก และแกเชื่อหรือเปล่าว่าแกก็มี มุมหนึ่งที่แกเก่ง ใช่ อ่ะลองถามพี่ ลองถามคนรอบข้างแกดูก็ได้ การแข่งขันแบบนี้มันวัดกันไม่ได้เว้ย เพราะงั้นไม่เป็นไร เออ นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ทำหน้าเขา หน้างอเชียว <laughs> เออ ก็ถือว่าผ่านไปแล้วใช่ไหม เออ งั้น พี่ว่านะ เราพักก่อน ตอนเนี้ย เราพักก่อน เพราะว่าที่ผ่านมาเราเหนื่อยมาเยอะละ ตั้งแต่ม.1 ยันม.6 เลยดิ นี่ม.6 แล้วก็เหนื่อย โอ้โห เฮ้ย เรียนดูจริงๆเลย ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร มา นี่พี่ทำช็อกโกแลตร้อนไว้ให้แกด้วย ก็คิดไว้แล้วแหละว่าแกจะมา นี่มีช็อกโกแลตร้อน แต่ว่า มันก็ไม่ได้ร้อนมากเห็นไหมพี่จับได้เลย กินไหม คือถ้าแกไม่กินอ่ะ พี่กินนะ อ่ะ กินซะนะ กินกินให้เรียบร้อยก่อน เอานามันก็ ชีวิตเราครั้งหนึ่ง แต่ถามว่า คือในความคิดพี่อะพี่ว่าเราไม่ควรที่จะมาแบบ เราไม่ deserve กับการแข่งขันอะไรแบบนี้เลยอะ ไม่เป็นไร แกเก่งแล้ว เก่งแล้ว ไปน้องพี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เช็คก่อนเลย ผมแกเนี่ยตอนเนี้ย มันดูยุ่งมากเว้ย เนี่ยอ่านหนังสือจนหัวหมุนได้ไหมนี่เดี๋ยวดูดิ ได้หวีผมบ้างไหมเนี่ยเราอะ หนุ่มหน้าม้าเนี่ย มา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 หวีผมดีกว่า หวีหวี เนี่ยมัน เหนื่อยเหนื่อยจนหัวหมุนไปหมดแล้ว มาเดี๋ยวพี่ดูแลเองวันนี้ หน้าม้าหน้าม้า หวีข้างล่างข้างล่าง เห็นไหมเรียบร้อยขึ้นเลย เฮ้ย เช็ดหน้าบ้าง แกเก่งแล้วแกเหนื่อยมาเยอะแล้วพี่ก็เห็นอยู่ ไม่เป็นไร ถ้าแกไม่สบายใจที่จะบอกพี่พี่ก็ไม่ซีเรียสด้วย พี่โอเคหมดอยู่แล้ว แบบทุกการตัดสินใจของแกเลยเว้ย ว่าแกจะอยู่ที่ไหนจะเรียนที่ไหน พี่โอเคหมด พอสุดท้ายแล้วพี่ก็ภูมิใจในตัวแกอยู่ดีที่แบบ แกสามารถผ่านอะไรพวกนี้มาได้ คือมันเหนื่อยจริงเว้ย นะ นี่ เช็ดหน้าบ้าง คือตอนเนี้ยต้องเช็ดละ ไม่ได้จะว่า <laughs> แค่บอกว่าให้เช็ดหน้าหน่อย มันความเครียดเนี่ยมันความเครียดมันสะสม เราก็ดีเซิร์ฟที่จะแบบได้พักผ่อนหรือเปล่า อย่างน้อยได้ผ่อนคลายใบหน้าก็ยังดีเนี่ย ขนาดคุยเรื่องนี้เธอคิ้วเป็นปมเลย แต่ก็เข้าใจได้ เพราะว่าพี่ก็คิ้วเป็นปมมาเหมือนกันเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ ทำไงดี แบบนะ โอเคนี่ แอบมีปัญหานิดนึง นี่ซับซับซับ เก่งแล้วเก่งแล้ว นี่เช็ดตรงหน้าผากเลยหน้าผาก นี่เราก็ยีตรงหัวคิ้วหน่อย ยีตรงหัวคิ้วหน่อยดิเครียด นี่ นี่ตรงคิ้วตรงคิ้ว ทางนี้เห็นไหม สบายสบายผ่อนคลายได้ผ่อนคลายคิ้วมั่ง เราเครียดมาเยอะแล้วพี่เข้าใจ นะ แล้วแกจะรู้ว่าทุกความเหนื่อยของแกที่ความพยายามเนี่ยความพยายามของแกที่แก พยายามเข้ามาเนี่ย มันจะเห็นผลในสักวันหนึ่งเว้ย นะ นี่มีพี่ให้กำลังใจอยู่ไง เอามาที่จมูกเลยนี่จมูก ก็ตรง ปากสักหน่อย บนปากเนี่ยตรง ปากอย่างนี้ก็ได้ ดีมากดีมาก ตรงแก้มเนี่ยตรงแก้มตรงนี้ ดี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  เห็นไหม หน้าดูดีขึ้นเยอะเลยด้านแก้มด้านนี้นะ ตรง นี่ตรงฟันกรามเลย ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมมีที่คอที่คอสักหน่อยนะ ให้มันสบายเห็นไหม มันน้ำ เนี่ย อีกสักรอบไหม ให้มันได้ แบบให้มัน make sure ว่าหน้าเราโอเคละ จะได้ลบล้างความเหนื่อยออกไป เขย่าก่อน ให้มันชุ่มๆเยอะๆแกจะได้ รู้สึกสบายสดชื่น ใช่ อันนี้พี่ไม่รู้นะว่า ผลของแกเป็นยังไงอะแต่ว่า คือถ้าสมหวังเนาะ ก็โอเค พี่ยินดีด้วยอยู่แล้วถูกไหมเรามันเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไม่เนี่ยก็ไม่เป็นไร เราชีวิตเรายังมีอะไรอีกมากนะ ถ้าให้พูดตรงๆก็ เฮ้ยอีกนานแล้วเนาะกว่าที่เราจะแบบ ถ้าพูดตามความเป็นจริงอะ อีกนานแหละกว่าเราจะ ระบบการศึกษาจะทำให้เราไม่ต้องไปแข่งขันกับใครมากขนาดนี้ ถ้าพูดตรงๆคือความเจริญมันก็กระจุกตัวอยู่ที่ไหนที่เดียวเธอก็รู้ถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้น กระจุกตัวที่เดียวการแข่งขันมันก็เยอะ แต่ว่าเธอเชื่อเปล่าว่า คือ ยังไงดี มันพูดยากอะแต่ว่า ฉันไม่อยากให้เธอคือพี่ไม่อยากให้เธอผิดหวัง แบบผิดหวังนานอะ เพราะไงเอาตรงเธอแค่จะ18 19ใช่ไหม สอบเข้า นะมันยังมีช่วงเวลาชีวิตเรายังมีเยอะ เพราะฉะนั้น ความพยายามความทุ่มเทของแกมันจะส่งผลมาที่แกสักวันหนึ่ง บอกไม่ถูกอะคือพี่ยังไม่รู้ว่าที่แบบ ที่พี่พูดไปเนี่ยมันจะทำให้แกรู้สึกดีขึ้นไหมแต่ว่า คือ แกเก่งแล้วเข้าใจไหม หัวที่คิ้วอีกสักรอบนะ แกเก่งแล้วเนี่ยกลับบ้านมาไหมก็เจอพี่ พี่ก็ไม่ได้ใจร้ายกับแกซะหน่อย ถูกไหม ยังมีคนอีกเยอะที่อยู่เคียงข้างแกเขาจะให้กำลังใจแกเองนั่นแหละ นี่ตอนนี้พี่ก็ให้กำลังใจแกอยู่ ไม่ว่าแกจะเลือกชีวิตยังไง จะเลือกจะทำอะไร พี่ก็จะอยู่ตรงนี้กับแกเสมอ ยิ้มมาดิ ยิ้มมาดินานทีนานทีพี่สาวจะพูดอย่างเงี้ย อันที่แก้มที่แก้มที่แก้ม เห็นไหมสดชื่นขึ้นใช่ไหม ที่คางเลยที่คาง หลับตาหลับตาหน่อยหลับตาหลับตาหลับตา หลับตา นี่ ดีมาก อ่ะด้านขวาด้านขวา ดีมาก เดี๋ยวหมดช่วงนี้แล้วก็พักก่อน ยังมีเวลาให้พักใช่ไหมล่ะแล้วก็พักก่อน นะหาความสุขให้ตัวเอง ถ้าแกอยากไปที่ไหนเนี่ยแกบอกพี่เลยเดี๋ยวพี่พาไป อยากกินอะไรก็บอกเพราะคนอย่างแกสมควรที่จะได้รับ อะไรที่มันดีๆแกสมควรจะได้กินข้าวให้อิ่ม กินอาหารให้ครบทุกมื้อ กินขนมที่ชอบ ใช่ คนเรามันก็ deserve อย่างนี้ทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าแกเนี่ยในฐานะที่เป็นน้องพี่อะ แก deserve the best เว้ย จำไว้ เดี๋ยวอยู่นิ่งก่อน ปากแห้งนั้นเนี่ยเรา มา ต้องตาจ้ะ เครียดๆอย่างนี้อ่ะ เผลอเม้มปาก เผลอกัดปาก เผลอเลียปากไปใช่ไหม ปากมันก็เลยแห้ง แถมนั่งอยู่ในห้องแอร์อ่านหนังสือก็ตั้งนาน ต้องหาเวลาดูแลตัวเองบ้างนะ มา ตากับนิ้วพี่นี่แหละ นิ้วฉันสะอาดจ้ะ <laughs> มา โอ้ ถ้ามันเลอะ ขึ้นไปก็ เดี๋ยว เออ เรียบร้อย เห็นไหม ดูดีขึ้นแล้ว เอาหน่อย เนี่ยเราใช้เวลาตรงนี้พักผ่อน โอเคไหม อย่ากดดันตัวเองให้มากเกินไปนะ เนี่ยถ้ามีอะไรก็มาพูดกับพี่ได้ เข้าใจหรือเปล่า อย่าเก็บไว้คนเดียว แต่ถ้าแกสบายใจที่จะบอกอะไรพี่เมื่อไหร่เดี๋ยวก็บอก เนี่ยเคาะประตูเดินเข้ามาได้เลย โอเคนะ เก่งมาก เอาจะไปแล้ว เราจะไปเล่นเกมละ โอเค โอเค บ๊ายบาย ไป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 ห้องแล้ว เพื่อนรอแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> โอเค สู้ เมื่อกี้อ่านถึงหน้าไหนแล้วนะ โอ้ อันนี้